เปิดประสบการณ์มิติใหม่
รอยยิ้มที่มาพร้อมกับความสุขความสนุกในงานกาชาดไม่ว่าจะผ่านไปกี่ยุคกี่สมัย ก็ยังคงมีภาพบรรยากาศแบบนี้ให้เห็นอยู่ในทุกๆปี และปีนี้ความสนุกทั้งหมดจะถูกกระจายออกไปอย่างไร้ขีดจำกัด ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็ชวนกันไปเที่ยวงานกาชาดย้อนวันวานให้หวานเช่นเคย บนแพลตฟอร์มออนไลน์สุดตระการตา ชมช็อปแชร์ได้เหมือนเดินอยู่ในงานจริงๆมาร่วมเปิดประสบการณ์สนุกสร้างสุขทุกมิติได้ที่งานกาชาดออนไลน์ปี 2564 ตั้งแต่วันที่ 14 ถึง 27 ธันวาคมนี้ ตลอด 14 วัน 24 ชั่วโมง คลิก www.ngankachad.com หรือ www.redcrossfair.com ค่ะ มาเที่ยวงานกาชาดให้สนุกในยุคของเรากันนะคะ เช็คอินแล้วอย่าลืมแวะมาให้กำลังใจ พบกับเปีย ธันทิพย์ นาวารัตน์ผู้เข้าประกวดขวัญใจหมายเลข 18 แล้วพบกันนะคะ บ๊ายบาย
สนุกสร้างสุขทุกมิติประสบการณ์สนุกสร้างสุขทุกมิติประสบการณ์สนุกสร้างสุขทุกมิติประสบการณ์สนุกสร้างสุข